ก้อง ห้วยไร่
ใสบอจิซิมคันโอ๊ยพูดไม่ถูก
เดี๋ยวก่อนเอาให้ถูกมันชื่ออะไรนะใสว่าซีบอทิมกัน
ใสบอจิ อ่ะผ่านไป
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไงคู่ครองใช่ไหมเพลงก็ออกจะดังมากนะคะ
อื ม อ่ะฮะ
ก็เพลงดังแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ต้องบอกว่าหนุ่มก้องเนี่ย
ตัวเขาก็ดังนะ
ตัวดังด้วยแล้วก็มาไกลมากด้วยคือ
ตอนนี้เป็นพระเอกแล้วนะ
หน้าตาดีขึ้นด้วยไงแล้วเป็นพระเอกด้วย
อืม
สาวๆก็จะแบบว่าโอ๊ยชอบเยอะแต่ตอนนี้
ไม่ได้ละสาวๆอกหัก
เหมือนจะอกหักเบาๆเพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวว่าไปซุ่มคบอยู่กับ น้องเบลคณิษฐานะคะก็เป็นนางเอกหมอลำคณะ
อืม ใช่
อะไรนะเสียงอีสาน
เสียงอีสาน
คนนี้นะคะไม่ใช่มีข่าวแค่กับเบลคนเดียวนะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าไปคบซ้อนอยู่กับ
อืม น้องนาขวัญเป็นนักร้องลูกทุ่งอืม
ใช่นาขวัญแก้วสกลเป็นนักร้องลูกทุ่งเหมือนกันใช่ไหม
อือหือใช่
ก็เลยแบบว่าเอ้ยอลวงอลเวงอะไรยังไงนะคะแล้วนาขวัญเนี่ยเหมือนว่าคบกันมาตั้งแต่ตอนที่ก้องยังไม่ดังด้วยอ่ะ
ยังไม่ดัง ใช่เออคนก็นะดิฉัน
คนเนี้ย
คนนี้นาขวัญน้องนาขวัญโอ้ยถ่ายกันหวานแหววไปไหนก็ไปด้วยกันนั่นผู้จัดการด้วยใช่ไหม
ใช่ ถูก ณตอนนั้นเนาะณตอนนั้นเมื่อวานไปเจอนะคะในงานบวงสรวงภาพยนตร์นายไข่เจียวเสี่ยวตอร์ปิโด
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
ใครคิดชื่อหนังเนี่ย
ใช่อะสิแล้วก้องเป็นพระเอกด้วยคือเขาเอาก้องเป็นเอาเป็นไอ้นี่ไหม ต้นคิดไหมว่าเออจะเอาชื่อหนังเรื่องนี้ดีไหมในตอร์ปิโดอะไรแบบนี้ป่ะ
จริงๆก็ต้องปรึกษานักแสดงนิดหนึ่งนะอ่ะก็เมื่อวานก็ไปเจอกันก็เลยต้องไปสอบถามถึงเรื่องนี้นะคะก้องเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดถึงความรักไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะก็คือให้เกียรติทั้งความรักครั้งใหม่แล้วก็ความรักครั้งเก่า
เออ อืม จากก้องอืม
แล้วที่อึกอักอักเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากเปิดเผยหรือกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วว่ามีแฟนเรตติ้งจะตกไม่ใช่เลยไม่กล้าพูดเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนเขาบอกว่าแหมความรักสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยรุ่นพ่อแม่เขาเนาะที่แบบรักเดียวส่วนใหญ่จะรักเดียวใจเดียวคบกันไปอยู่นานๆอะไรอย่างนี้
อืม อื ม อ่ะส่วนเรื่องที่คบซ้อนอ่ะคือเรื่องมันจบไปแล้วก็จบสวยไม่สวยก็แล้วแต่คนมองแล้วกันเนาะก็ทุกอย่างก็คือจบแล้วก็ต้องเริ่มมีการจุดจบแล้วก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่คือใครจะเข้าใจผิดเขาอ่ะก็แล้วแต่เขาก็ก้องอะเนาะแล้วก็พูดเหมือนว่าที่บอกว่าเอ้ยเขาพูดเหมือนไม่ให้เกียรติอะแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอกคือแฟนเก่าแฟนใหม่อ่ะก็แบบขอนิ่งๆไว้ก่อนไม่อยากแก้ตัวอะไร
ใช่ คือถ้าพูดไปมากก็เหมือนไม่ให้เกียรติแฟนเก่าพูดอีกก็เหมือนไปถากถางแฟนใหม่เขาก็เลยแบบว่านิ่งๆแล้วกันนะตามสไตล์เขาเป็นผู้ชายไงเป็นคนเหมือนคนกลางก็อาจจะต้องวางตัวนิดนึง
อืม อืม จ้าอืม
ก็เลยถามว่าแล้วกับน้องเบลเนี่ยเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นความรักได้ไหมครั้งใหม่นะคะเขาก็บอกว่าให้มองเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันดีกว่าคือยังไม่ได้อยากให้มองว่าเอ้ยจะต้องมีเมียอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดแบบตรงๆนะอะไรอย่างนี้
อ่าลูกทุ่งลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่ก็คืออย่างที่บอกไงว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้วันข้างหน้าอาจจะไม่ได้เป็นคนนี้
อืม
ก็คือจริงๆเขาก็คงคุยกับ
คุยกับน้องเบลมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะตอบแนวนี้
ว่าแหละ ว่าอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนาะผู้หญิงอ่ะ
เออ นะ
ก็ถือนิดนึง
แล้วก้องเขาก็จะแก้ตัวนิดนึงคือบอกว่าคือข่าวทุกข่าวคือเขาให้สัมภาษณ์แหละว่าไม่ได้มาจากปากเขาคนก็จะมองว่าอ้าวแล้วคือคุณไม่ให้เกียรติอีกฝั่งหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยก้องเขาก็บอกว่าอ่ะ ก็
ไม่ได้ไม่แมน
ไม่ได้ไม่แมนนะ เขาก็อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ ด้วยความรักมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ไม่มีเกณฑ์ตายตัว
เออเนอะยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งงงๆอ่ะ
ฉันฟังฉันก็ยังเอ๊ะตกลงนี่น้องเบลใช่แฟนหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่แหละน่ารักดีด้วยไม่เราอาจจะแค่คุยกันไงอย่างที่บอกเขาเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้เนาะไม่ต้องไปเร่งรีบก็อายุยังน้อยๆกันอยู่เลยมั้งคู่เนี้ย
อืม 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 อ่า
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนาขวัญใช่ไหมก็คือ
ใช่ใช่
คนที่มีข่าวเป็นแฟนเก่าคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่านาขวัญออกมาแฉ เรื่องก้องแล้วก้องก็ได้แบบว่าไปตอบไปแล้วแต่ล่าสุด
ตอบไปแล้วแต่เหมือนอืม
น้องเบลเนี่ยคนที่มีข่าวในปัจจุบันเมื่อคืนเขาก็ไปขึ้นข้อความลงใน IG ส่วนตัวแบบทำนองแบบว่าโอ๊ยปลงๆนะขออนุญาตอ่านนะคะเกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลกทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงบนกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บตายใยจะไปยึดมั่นสรรพสังขารล้วนอนิจจังปล่อยวางมันเสียทุกโขตินนา
อืม
เราต้องสาธุกันไหมอะมันคือเพลงหรือมันคือบทสวดอะไรเนี่ย
สาธุ ไม่รู้แต่ที่ฉันฟังแล้วคิดว่าเอ๊ะอันนี้ให้ก้องหรือให้อดีตแฟนหรือว่าให้ตัวเอง
ให้ตัวเองหรือว่าให้
ฟังแล้วกันเนาะ
ไม่แต่ว่าเจ้าตัวเขาก็โพสต์รูปตอนที่เขาก็ยิ้มยิ้มนะแล้วก็เขียนแบบว่าแคปชั่นน่ารักถายิ้มอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ไงว่ามันเกี่ยวไปถึงเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม ก็มาโพสต์จังหวะนี้ก็พอดีเลยเนาะมันปกติคนเราก็ต้องคิดไปตีความหมายกันไปเรื่อยเปื่อย
อ่ะไปฟังก้องเขาพูดดีกว่าค่ะ
อืม
กันเฉยๆครับรู้จักกันเฉยๆยังไม่บอกว่าถือว่าคบนะครับยังไม่ถือว่าคบเพราะว่า ทุกวันนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเก่งเท่ากันนะครับไม่เหมือนยุคสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนเสร็จปั๊บผู้หญิงต้องอยู่บ้านทำงานบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถการันตีได้ว่าเราจะครองคู่กันตลอดชีวิตนะครับนั่นเป็นยุคก่อนยุคสมัยนี้ผู้หญิงเขาก็ทำงานเขาก็ต้องไปพบเจอสังคมการทำงานผมเช่นกัน มีกำลังใจให้กันมากกว่าครับตอนนี้คือเป็นกำลังใจให้กัน
แต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงยังไม่ออกมาพูดเลยว่าเป็นแฟนกับเรา
ใช่เราจะพูดไปเองไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนจับนะครับผม
แต่เราจีบใช่ไหม
ก็มีครับผมเป็นคนก็ไปหาน้องเองครับ เขาอยู่วงการหมอลำเราก็เป็นเมื่อก่อนก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบว่าก็เดินสายทำงานทั่วไปมีเวทีหมอลำสนุกสนานก็ไปดูพอเจอเขาก็เห็นโอ้น่ารักอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
เราเป็นแฟนของเขามานานหรือยังคะก่อน
ก็สักพักหนึ่งครับก็นานๆครับนานครับ
ต้องคะทำไมเราดูอึกอักตอบเรื่องความรักคือเกรงใจน้องหรือว่ายังไง
ก็ผมคิดว่า มันไม่สามารถได้ตอบได้เต็มปากเพราะว่าเหมือนวันนี้ถ้าผมบอกว่าเขาเป็นแฟนผมน่ารักกันนะตลอดชีวิตตลอดไปอีกวันพรุ่งนี้ผมเลิกกันล่ะพวกพี่ก็มารุมผมอีกอ่ะเพราะว่าตามยุคตามสมัยที่ผมบอกไว้ว่าเขาก็ต้องพบเจอ เพื่อนร่วมงานกับหลายๆที่ผมเช่นเดียวกันครับวันนี้ผมอาจจะ รักเขาอยู่วันพรุ่งนี้ผมอาจจะแอบรักนักข่าวคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าแอบรักตากล้องหนวดเขาเยอะแยะอยู่ตรงนั้นก็ได้อย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าพูดเรื่องความรักมากกว่า